หลังจากมีชาวเน็ตพยายามจับสังเกตชี้ให้เห็นรายละเอียดนะคะ ที่เป็นไปได้ว่า MarkTuan กับโรเซ่แบล็คพิงค์ค่ะไปเที่ยวด้วยกัน โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า กันยายนนะคะ โรเซ่แล้วก็จีซูแบล็คพิงค์ค่ะ บินไปปารีสนะคะ เพื่อเข้าร่วมงานแฟชั่นวีคนะคะ ทั้งสองสาวค่ะยังใช้เวลาในการทัวร์รอบเมืองและถ่ายรูปที่หอไอเฟลนะคะ ซึ่งภาพดังกล่าวค่ะ จีซูได้โพสต์ลงใน อินสตาแกรม นะคะ แล้วก็มีแฟนคลับกดไลค์มากกว่า หก ล้านครั้งอย่างรวดเร็วค่ะ ทันใดนั้นค่ะข่าวลือการออกเดทระหว่างโรเซ่แล้วก็ MarkTuan ค่ะก็ปะทุขึ้นอีกครั้งนะคะ เนื่องจากนี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะคะ ที่มีการกล่าวถึงไอดอลสองคนที่มีเลิฟอินสตาแกรมค่ะ โดยก่อนหน้านี้นะคะแฟนๆก็ได้จับสังเกตว่าคู่นี้กำลังออกเดทกันนะคะ โดยเมื่อต้นปีที่ผ่านมานะคะโรเซ่ค่ะได้ระบุแคปชั่นภาพโพสต์บนอินสตาแกรมของเธอนะคะท่ามกลางหิมะว่าที่รักข้างนอกอากาศหนาวนะ และมาร์คระบุแคปชั่นว่าไม่หนาวเลยนะคะ แฟนๆบางคนรู้สึกราวกับว่าแคปชั่นทั้งสองคนนั้นเชื่อมโยงกัน เลยทำให้คาดเดากันว่าทั้งสองอาจเดทกันอยู่นะคะ ไม่นานนะค่ะ MarkTuan ก็ได้ทวีตข้อความว่าตลกเกินไปแล้ว หยุดเดี๋ยวนี้นะคะ ด้วยอีโมจิหน้าตัวตลกนะคะ แม้ว่าทวิตของมาร์คนะคะจะค่อนข้างคลุมเครือค่ะ แต่แฟนๆก็ยังเชื่อว่าเขาหมายถึงข่าวลือการออกเดทนะคะ หลังจากนั้นมาร์คก็ลบทวีตดังกล่าวออกไปในเวลาไม่นานค่ะ ซึ่งความจริงนั้นนะคะเป็นที่ทราบกันดีอยู่แล้วว่า MarkTuan นะคะจะเข้าร่วมงาน Paris Fashion Week ด้วยนะคะ ดังนั้นการปรากฏตัวของเขาในปารีสในเวลานี้นะคะ ดูเหมือนจะไม่เกี่ยวข้องกับโรเซ่นะคะ แต่เพียงเพราะงานเท่านั้นนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้นะคะ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ แล้วมาเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ